สวัสดีครับผมกล้าทนงศักดิ์วันนี้จะมาเล่าเรื่องกุ๊กกุ๊กกู๋เรื่องผีสี่บรรทัดครับประมาณช่วงเกือบอยู่ป หก ครับเกือบเกือบขึ้นม หนึ่ง ย้ายมาอยู่กับยายแถวศรีพระยาพอช่วงใกล้ๆเปิดเทอมก็ได้ยินเสียงมีคนเรียกเหมือนยายครับพอเดินออกไปดูก็ไม่เจอใครครับ ได้ยินเรียกชื่อครับว่าตีครับเป็นชื่อเก่าที่ยายชอบเรียกครับตอนแรกก็ไม่เจอครับหลังๆมาก็ประมาณครั้งที่สามที่ได้ยินก็เจอครับ เห็น เหมือนผู้หญิงผมยาวๆชุดสีขาวครับยืนแถวๆตู้เย็นครับเหมือนยืนจ้องแล้วก็เดินแล้วก็วับหายไปเลยครับหลังจากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลยครับก็กล้ากลัวๆอยู่ครับหลังจากที่เจอ
แล้วถ้าเจอเราจะทำยังไง
แล้วก็วิ่งเข้านอนปิดไฟเลยครับ
นอนหลับไหม
หลับเลยครับ
เปิดวาร์ปหน่อยครับ
T E C H U U ที่เหลือจำไม่ได้ครับถ้าอยากติดตามเรื่องยาวของผมติดตามได้ที่แอปบ้านแดงครับช่อง UNFORMAT ผมครับกุ๊กกุ๊กกูแฮ่